ใหม่มั่งนะมั่งนะ เล่นด้วยครับใต้คลิปครับผมเข้าได้สามสิบคนตอนนี้ยังไม่สามสิบคนนะฮะ เข้ามาได้กันเยอะๆเลย คนผู้หญิงออกด้วยนะครับขอบคุณครับผม ดูสิ ดูครับผมนี่มันคือ
ตายแล้ว
คือแมปนี่มันดีเพราะว่าสามารถเขาได้เยอะมาก
คือแมปนี่มันดีเพราะว่าสามารถเขาได้เยอะมาก
ผมเป็นเอ็มอ่ะอันนั้นน่าจะจำไม่ได้
แม่นเข้าได้หลายแท้
เนี่ยผมขอเช็คดูว่าตอนนี้กี่คนแล้วนะ
เนี่ยผมขอเช็คดูว่าตอนนี้
ผมว่าแบบนี้น่า เหลืออีกสามที่ครับผมสามที่เข้ามาได้เลยครับผม
เหลืออีกสามที่ครับผมสามที่เข้ามาได้
มีสามที่ เศษสี่สิบเอ็ดบาท
มีสามที่ เศษสี่สิบเอ็ดบาท
ผมหวังว่าผมจะได้เล่นเข้ามาได้เลยครับผมอยู่ใต้
ผมหวังว่าผมจะได้เล่นเข้ามาได้เลยครับผมอยู่ใต้
คลิงนะใต้คลิปนะผู้ผิด เอ่อน่าจะมีเด็กใครไม่ดีแน่เลย
เอ่อน่าจะมีเด็กใครไม่ดีแน่เลย
โอเค
โอเค
ไม่ช็อตไหมเออลืมถามเลยผมไม่เจอเซิร์ฟอยู่ใต้คลิปครับผม
ผมไม่เจอเซิร์ฟอยู่ใต้คลิปครับผม
แต่ว่าน้องน่าจะไม่ทำไม่เป็นนะฮะ
เพราะว่าน้องน่าจะไม่ทำไม่เป็น
อยู่ใต้คลิปครับผมนะ อาป้ายบัง
อยู่ใต้คลิปครับผมนะ อาป้ายบัง
คือลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปแล้วก็อยู่อันล่างสุดเลยฮะ
ฝั่งนั้นได้คะแนนโคตรหลายย้อนหยังฮู้บ่
ลิงก์ที่อยู่อันบนคือบันลิงก์ donate นะฮะ
มีคนช่วยเล่นหั้นเดะทางหลังหั้นเดะ
ลิงก์อันล่างก็คือลิงก์ map ฮะ
ลิงก์อันล่างก็คือลิงก์ map ฮะ
อ้าว
เมตร
โก
อันนั้นเล่นให้เว้ย
เยี่ยมมากนายเก่งนะเนี่ย โอเคคะแนนเรานำอยู่ใช่ครับผมทำไม่เป็น
โอเคคะแนนเรานำ
ให้มันจะมีลิงก์สองอันนะฮะให้กดลิงก์ล่างสุดเลยฮะ
มันจะมีลิงก์สองอันนะฮะให้กดลิงก์ล่างสุดเลยฮะ
ผมเคยเล่นเอ่อดูคอมเมนต์ไม่ทันนะเฮ้ยเดี๋ยวรอจังหวะให้แบบ
เออดูคอมเมนต์ไม่ทันนะเฮ้ยเดี๋ยวรอจังหวะให้แบบ
เปิด ulti full combo นะ
Full combo
กูคอมโบไว้เหรอ
ผมจะทำ full combo ให้ได้
ผมจะทำ full combo ให้ได้
แล้วเอาจริงละ
ใช่ฮะดิมตัวปลอมเพราะดิม
บอกมีคนซวย
เอ่อดิมตัวจริงเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ฮะ
มีคนช่วยนำซื่อๆดอก เฮ้ยเราเล่นฟูลคอมโบได้
มีเซิร์ฟ มีนี่เซิร์ฟพี่ใช่ไหมใช่ครับผม มันเป็นเซิร์ฟฟรีฮะ
ตัวคะแนนหลาย
เมตร
พี่เห็นผมออก เห็นครับผม
เห็นผมออก ครับผม
นี่เป็นไง
นี่เป็นไง
มีลิงก์ครับผมอยู่ใต้คลิปนะฮะ
มีลิงก์ครับผมอยู่ใต้คลิป
เล่นแบบนี้แต่มือถือเย็นมากฮะ ยากมากฮะ พูดผิดลิ้นบัตรนะ
ยอม
ยากมากฮะพูดผิดลิ้นบันนะ
full combo สำหรับนะ
คนที่ชื่อไซกะ
จะเลือกเพลง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
หน่อย จะเลือก
เมตร
เห็นหลายคนบอกว่า
เขาว่าเลยคนนั้นเล่นบ่ได้เก่งปานใด
เห็นหลายคนบอกว่าโรงเรียนจะเปิดหมายถึงโรงเรียนเปิดอย่างนี้เหรอหมายถึงแบบไปโรงเรียนได้แล้ว
ดรีมเอกบ่แม่นตัวแท้นะ
เบาเจ๊
ของผมยังไม่เห็นได้เลย
เบาสิขอ
อยากให้ได้เหมือนกันนะ อยากไปโรงเรียนละ
โอ้ย
ขอตั้งอีกก่อน
มิดเป็นบ่
เห็น เห็นแต่นั่นชื่อผมเอง นั่นชื่อผม ผมเปลี่ยนชื่อใหม่
นั่นชื่อผม
อันนั้นถูกแล้วฮะ อันนั้นถูกแล้ว แปลว่าเขาเซิร์ฟถูกแล้วนะ พี่ใช้ พี่ใช้ท่าอะไร ท่าแช็กกี้ครับผม
พี่ใช้ท่าอะไร
ท่าแปลกกว่าเพื่อนฮะ
ท่าแปลกกว่าเพื่อน
โอ้ผมอาจจะปีหน้าก็ได้นะ
ผมอาจจะปีหน้าก็ได้นะ
โอเค มีแต่มีมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
มีมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ผมเข้าเซิร์ฟพี่ไม่ได้ แปลว่าน่าจะเต็มแล้วฮะ
ผมเข้าเซิร์ฟที่ไม่ได้แปลว่าน่าจะเต็มแล้ว
คะแนนนำอยู่
คะแนนนำอยู่
แนะนำ
ไม่นะ หมดเลย full combo
ไม่นะหมดเลย
อ่า เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไผ่ชนะ
กินแล้วนิดหนึ่ง
โอ้ยกะเหลา
เดี๋ยวขอไลฟ์เสร็จเอ้ยไลฟ์สดให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวขอไลฟ์เสร็จเอ้ยไลฟ์สดให้เสร็จก่อน
เซิร์ฟไม่ขึ้นนะพี่ เพราะว่าเอาไว้ในตู้ เพราะว่ากลัวมดกิน เซิร์ฟ เอ่อ เดี๋ยวรอเข้าออกแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะทุกคนทำไมตอนเล่น Friday ถึงไม่เอาจริงเหมือนตะกี้
เดี๋ยวรอเขาออกแป๊บนึง โอเค ทำไมตอนเล่นไฟดีถึงไม่เอาจริงเหมือนตะกี้
ไอ้แย่งที่
ไอ้แย่งที่
อ่ะ ไม่รู้สิ จีจี